Hotline Thailand.
ช่วงนี้เรามีสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกับการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงอุ่นใจใกล้หมอค่ะ
รายงานพิเศษอุ่นใจใกล้หมอวันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องที่คนเราเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงกับการเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษหรือไม่อย่างไร และถ้าเป็นแล้วรักษาหายหรือไม่ ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณหมอพรศรีชัยวิจิตรมลากูล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อครับ
ค่ะโรคไทรอยด์เป็นพิษก็คือโรคที่ต่อมไทรอยด์เนี่ย มีฮอร์โมน ระดับสูงในกระแสเลือด คราวนี้การที่ฮอร์โมนเกินเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุก็คืออันที่หนึ่งก็คือเกิดจากตัวไทรอยด์เองเนี่ยค่ะมันผลิตฮอร์โมนมากขึ้น หรืออันที่สองฮอร์โมนนี้มันอาจจะมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ตัวต่อมไทรอยด์เองก็ได้ เช่น เป็นส่วนจากต่อมใต้สมองที่ผลิต กระตุ้นฮอร์โมนที่ผลิต ตัวสร้างตัวกระตุ้นฮอร์โมนไทรอยด์ทำให้ฮอร์โมนไทรอยด์เพิ่มขึ้นก็ได้ หรือเป็นจากโรคในกลุ่มอื่นก็ได้ค่ะ สาเหตุเนี่ยก็คือเกิดจากหนึ่งก็คือตัวไทรอยด์เนี่ยมันผลิตฮอร์โมนขึ้นมาเอง หรืออันที่สองก็คือเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น การที่ร่างกายมันผลิตแอนติบอดีขึ้นมา หรือว่าเกิดจากเซลล์อื่นในร่างกายมันผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ขึ้นมาค่ะ สาเหตุอาการที่เกิดจากไทรอยด์เป็นพิษนะคะก็จะมี กินเก่งหิวบ่อยค่ะ แล้วก็น้ำหนักลด ทั้งๆที่กินได้น้ำหนักก็ลด มีมือสั่น ใจสั่น เหงื่อออกง่าย แล้วก็หงุดหงิด บางคนก็อาจจะมีผมร่วง ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของประจำเดือนมาลดลง บางคนอาจจะมีอาการของระบบอื่นก็ได้ค่ะ เช่นมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็มีค่ะ วิธีการรักษาใหญ่ๆก็มีสามแบบค่ะ อันที่หนึ่งก็คือส่วนใหญ่เราจะเริ่มต้นรักษาโดยการกินยาก่อน ถ้าสมมติว่าเรารับประทานยาแล้วเนี่ย สามารถควบคุมโรคได้ เราก็อาจจะใช้ปรับการรับประทานยานานประมาณหนึ่งปีครึ่งถึงสองปี ที่ที่เหลืออีกสองวิธีก็มี การรักษาโดยการผ่าตัด กับการรักษาโดยการกินน้ำแร่ไอโอดีนกัมมันตภาพรังสี
แม้ว่าจะเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีวิธีรักษาจะด้วยทานยา ดื่มน้ำไอโอดีน หรือว่าจะผ่าตัดก็ได้ ผ่าตัดก็มีทั้งส่องกล้องแล้วก็ไม่ส่องกล้อง ไม่เห็นแผลเป็นก็ทำได้แล้วสมัยนี้ ติดตามข้อมูลดีๆได้จากอุ่นใจใกล้หมอที่นี่เวลาเดียวกันนี้ครับ